สบายีคเนาะสบายดีบ่สุภสุคนมณีมายังตลาดอ่าบ้านดงบ้านบ่ออ้อยเนาะเนาะอย่างซื้อหมูน้ำแกงมือสุภสุภคนแนวกำลังซื้อหมูทังพียิ่งยั้งไปกี่ได้ท้ายดอกเฮ้ยท้าไอผู้เบาไอผู้บ่าวได้ยังได้ยังไปกิ่ในกระตานะกระตาขมากเลยนี่กระตาขมากมาถูกเหตุไดเนาะฮะเข่าหมากเราไม่มีเงินซื้อแล้วเออเข่าหมากเราไม่มีเงินซื้อมีแต่ผู้นะ เดี๋ยวปเห็ดของข้าเจ้าเดี๋ยวปเห็ดของข้าเจ้าข้าเจ้าสีคล้ายดีพวนะนั่นอันนิวนิวเห็นบ่เนี่ยกูได้นะมีมันใหญ่ตัวเนาะพี่น้องเนาะทีหลายคนที่เป็นอ่าถามคาตะกี้ก็คือ เอีสิเราให้ฟังนะครับว่าเนี่ยก้าอีงนั่นกี่านี่มียังนี่อันนี้อันนี้เี่วนอย่ามัดรอแลถ้านีไปไรานยานนะไปอ ไปไปไปอืมไม่เห็นญาติเลยเนาะเอาบายบายด้วยายบายด้วยเออบายบายเออบุยใช่ไม่ใหญ่นะครับใช่ใช่ไม่ใหญ่ใช่ก็อ่นยิงแขวก็แค่คือกันได้กรเจ้าน่ะฮะรอบอะรอหรือบ่รอฮะบ่รอเนาะโอ้ยขนได้เงินเนี่ยรอเบิดมือ

นั่นแหละนั่นแหละเหนียม่หนิพูดดีดูดดเดี๋จ้ดดีให้ลูกค้านะอันนี้บ่เอออันนี้เด้นลูกค้าไม่เท่ากระยอกไรกระยอกไรจนญาติเลยได้หนิตลาดเนีแมลงก็จะประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าไม่ขาสาวขายกันที่ว่าผ้ากันมาซื้อเครื่องซื้อคองกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางคนเป็นกระขายพวกอ่ายปลาแดงแตงพริกหรือว่า หยังอันนี้อัน <c oughs> แม่เป้งโอ้รอเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางนี้มีหยังทางนี้ก็ใกล้จะเบิดแล้วล่ะแต่ว่าบอ่อ้อยซ0 0รมื้อน,นี้ก็สงสัยอยู่บ้านผู้เล่นพี่น้องเลยบ่ได้ม,มาถ่ายคลิปแต่ว่าคนก็บ่หลายทางนี้บ่บ่หยางเข้ามาเนาะนี่ได้หยังนี่ล่ะอ้อย กะตาเป่ากะแห้งกะสาวสาวต่วนแห้งกะอยากย้อนทิ่มอยู่แล้วอยากย้อนทิ่มมื้ข่อยลนี่ย่านอยู่ย่านบ่ย่านไผย่านบ่ใหญ่ตวนนะฮะกะเออกะตมสเป็นพยานนกันให้ซะเนาะ10บาทเองปาดถุงออก ปาดออกสามลูกไว้ให้ลูกเจ้าแซบบอนิวกินน้ำเคี้ยวนะเอาเงินให้นไม่ถาตัวอันสองพันเกียไปซื้อหมากซื้อผู้นะพี่น้องมีอะไรกินยังกันนะนะอะไรเอ่ยจักยังขนมขนมยังไม่ค่าขนมไข่หงบีบบางแล้วนิ่มๆอยู่บอกแล้วเมื่อบีบแบบอ่านแล้วบีบ ยำกับไข่หงคือว่าไม่ขาดเส้าขายบลายปันไดมเหมือนลงโลกหรือว่าคนย่างบลายหุงข่าไว้ยังดีขุงเข่าไว้เรียบร้อยไข่ปลาโลบมีวไ่ใส่ อันนี้ก็เป็นพวกอ่ลูกศิษย์ยังเนาะเนี๋จะเป็นขายเรายังนำมาน้ำอย่รอพาในหัวเาเนี่ยอเยอะกี่ไรอะไรหัวเบาเสือแดงนั่นเ่นะเสือแดงอันเนี่ย้าเบาโอ้ยข้าวโพแท้แบบนั้นน่ะ <laughs> <laughs> ตีเนี่ยผูวเบาผู้เบาเสื้อแดงนันขี้ไลเ <laughs> สื้อแดงกับบอลเด้อคู่มือนี่เด้อ <laughs> แต่ก้าวแต่ก้าวในเสื้อแดงนเนี่รามากขนาดพดเปลี่ยนแล้ว, <laughs> ลว,ลว,ลวเราเราเราควรนกะสองแรงลงแรงแรงแรงเอามาอีเลยเด้ ข้าลูกขาญากูใลูกาเนาะอันนี้ได้รออยู่นี่รออยู่นี่ฮะ้านนี่รออยุลาน่ะขา่านกูมีพี่บ้าเนาะให้่าสของันาเลยี่อะอพนี้างลูก้า่านกูลูก้า่านกูอันลูก้าอันนี้ได้แล้วลูกยังไงลูกอีแม่บอนี่ลูกอีแม่บ่นี่แม่ยุอีแม่น ่ยานโดยย่านกูนี่โอยมย่านกูนีมันก่านอันนี้นย่านดาวคุบูขาย่านกูน้าผู้บ้ามาให้กันนะน้ำมันนี่อยู่เข้าย่านจะไเนอกอันนี้นะ มอนิกะพ่้ญาตินะคุณหยาดผมนี่นี่นี่ขาพ่อญาติคุนี่นานาะ เฮ็ดส yeah, so oh, oh, like ิานเด้เออสินแเราเห็ดยังเด้เราปด้เห็ดยังดอกให้เงินเรานน่โอ้ยเลยแห้กันให้กันงามเราอ่ะอืออือามนย่านูย่านเยอะย่านเยอะห็ดะเด้เห็ดยังนะเราปฏิเห็ดยังอือืาหมหแม่อย มะม่วงาเคงเนี่ยคือตัวบใช้กุ้งกุ้งหยางกุ้งคลองบอกเอาอีกแล้วนะผิดกระเพาะเพื่อนนะนี่เอ้ยบ่เราก็มีชั้นนี่แหละบ่นั่นนะเอาปาคิอะรอผัดจีเมาแล้วจีเมาแล้วปลาเคง อันนี้มันมีสองถุงนะถุงละเท่าไรนน,นะถุงละส้าบาทอู้เอาบท๊อ,อง,อองนี่นะปาบูพี่ให้นะอันน่ปะปาบูพี่ให้นะโอ้ยก้หลายกว่าปลาซ <c oughs> ีว่งหักไหมอือมันยังนำมาอย่างนั้นเนี่ยเบิงพี่น้อมไม่ขชาชาวไทยมักม่งมวงวพักพักงานมาดิ ซื้อเร็วเนาะสิเคนาดาเกนบอยอิมได้แล้วมันเบิร์ยแัวไปซื้อเครื่องกปเลยญาตเยอะญาติหรือปะญาติบ่ยญาติเนาะอุ้ยบงโจกตาเรานะมียังนงนะยังยังขมักเขี้ยวไหหลานบึงหนึ่งก็ลูกค้ามาป้อง่านกู ไปไปซื้อเครื่องไปไปฟังได้กินข้าวอ่ะไปแห่รถแห่น้ําเคาบ่หาม่วนอยู่โอ้แต่รถแห่จะลงทางเฮ็ดได้นาะปู่สาวน้องคือไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเมือเนกันพี่น้องเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันก่อนแต่ว่าเอาหยังเอาหยังเอากไม้เอาส้มบ่ เทสนนเาร์คจะอร์เบอร์ธรรมดาเบอร์น้ยเบหญ่เบอางเบอรสวยถูกตะม้าวยัอไนะฮะฮะว้าวยงบะจะคือว้าวเป็นแท้โลเทไดพขาดหน่อยฮะโลทไดบะฮู โอ๊ยจะคือปะผู้จะเป็นพ่อขาดนะฮะจะสร้างนะพี่น้องนะมึงนี่แก็บนรอได้หน่ใหญ่มานี่รอได้หนเนะเอ้ยูนแล้วโอเคพี่น้องเดี๋ยวพักกซื้อผลไม้กันก่อนนะพี่น้องเนาะเป็นมาขายไม่กรูด ตลาดกรสิประมาณนี้นะพี่น้องส้วงแรงนิ้วใดอย่างห้างอย่างตลาดนี้ได้น้ำโอ้ย่านยุ่งมีญ่ตัวนะบ่อบ่อแน่นพวกซื้อกันตอนไดนบ่โอ้ยกันได้ยินเออดันได้นิ้วๆแล้วก็ได้ยินเป็นลูกค้าเลยบ่ปะเนี่ะขาบอปะ้องพื้นบ่๊ะขี้มันกระเชยอยู่เพื่อนไหนแต่ควักมันเฮยชาน ขวกไปขวกมาเปลี่ยน <c oughs> เปลี่ยนขาวย่านบบบนี้โอเคทุกอย่างถือว่ามื้อนี้ก็พากันมาย่างตลาดซื้อของอยู่ของกินเนาะซื้อหมูซื้อปลาเมืเ่อ <c oughs> ดูเฮ็ดกินปลสุดสกคนไปว่าคลิปนี้เบิร์เขาคลิปพา,าร<ม>ยากาศย่างตลาดอยู่บ้านโด่งและซนี้ก่อนละกันทุกอย่องเนาะบายบายบ่าวลุงมายแล้วสวัสดีพี่นสวัสดีป้าลุงแล้วเล่ะหนะบ่ได้มากแล้วไ ดย,ยัยดีปาลุงออลุงโอเคนะปาลุงเนาะเข้าใจะยุกห <laughs> <laughs> ยานมีไ่ต่วนหยาดมีไ่ต่วนเจอเจอมีไต่วนอย่างบด้หางเลยจากอ,อนิวหยาดห่งน้ใหา้เงินพันไปสองพันกีบไปซื้อผู้เด้อ,อมึนบาขอมึงมาให้บาขอแต่ว่าหายมายังได้หายตลอดได้พี่นุ่มเื่อมึงดนกัน